สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตของวิ่งในเกมนะครับ ที่มันบั๊กวิ่งเร็วๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง เพราะว่ามีคนทักมาถามแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งในคอมเมนต์ YouTube แล้วก็ Inbox Facebook Fanpage นะครับ โอเคก็จะมาทำคลิปอัปเดตกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปแนวนี้นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาที่ของตกแต่งส่วนหัวก่อนเลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นมงกุฎกับโบแดงตัวนี้นะครับ ที่บักวิ่ง ที่จริงมีอีกสองอย่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูภายหลังแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นอกจากมงกุฎกับโบแดงแล้วนะครับ ก็จะมีเขายูนิคอร์นนะครับ ที่มีขายใน item mall นะครับ อยู่ตรงของตกแต่งส่วนหัวนะครับ จะเป็นเขายูนิคอร์นตัวนี้นะครับ อันนี้คือบักวิ่งนะครับ คุณสมบัติเขียนว่าบวกหนึ่งแต่ที่จริงไม่ใช่ คือมันบักวิ่งเร็วมากกว่านี้นะครับ รวมถึงมงกุฎกับโบด้วยนะครับ จะเขียนว่าบวกหนึ่งแต่ว่าที่จริงไม่ใช่มันบักวิ่งนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหน้าบ้างนะครับ หน้ากากนะครับ ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแว่นแดงนะครับ ตัวนี้คุณสมบัติเขียนบวกหนึ่งแต่ที่จริงมันบักวิ่งนะครับ เดี๋ยวอันที่เหลือที่ผมไม่มีเดี๋ยวผมให้ดูทีหลังนะครับ ตามที่ผมบอกไว้นะครับ อันนี้ให้ดูเท่าที่ผมมีก่อนนะครับ แล้วก็ชุดเซตนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชุดเซตแต่งงานนะครับ ทั้งตัวผู้หญิงและตัวผู้ชายเลยนะครับ จะเป็นชุดเซต World Cup นะครับ ชุดแต่งงานตัวนี้นะครับ ทั้งของผู้หญิงสีขาวของผู้ชายสีดำนะครับ บักวิ่งทั้งสองเซตเลยนะครับ วิ่งเร็วมากๆ ถุงมือนะครับ จะเป็นถุงมือ Dragon Area นะครับ ตัวนี้บักวิ่งนะครับ คุณสมบัติเขียนบวกหนึ่งแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ มันวิ่งเร็วมากกว่าบวกหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับ ถุงมือตัวนี้เพราะว่ามันบักวิ่งมานานแล้วนะครับ แล้วส่วนมากก็น่าจะมีถาวรกันหมดแล้วนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีนะครับ ก็อาจจะหาเติมได้ในโปรโมชั่น หรือว่าจะไปฟาร์มในด่าน Dragon Area ก็ได้นะครับ แล้วก็ปีกนะครับ ปีกครึ่งหัวใจนะครับ บักวิ่งนะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ ซึ่งสีชมพูจะเป็นของตัวละครผู้หญิง ส่วนสีฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวละครเราเป็นตัวผู้หญิงแล้วไม่มีปีกของตัวผู้หญิงนะครับ เราสามารถบักใส่ของตัวผู้ชายได้นะครับ โดยการที่เราไปที่เมนูกันโซครับผม ใส่รหัสปลดค้างแป๊บ อ่ะ เข้าไปที่กันโซนะครับ แล้วก็ของตกแต่งส่วนหลังนะครับ แล้วก็กดสวมใส่ได้เลยนะครับ มันก็จะบักมาอยู่ในช่องปีกนะครับ ซึ่ง ทำบั๊กในกรณีที่เราเล่นตัวละครผู้หญิง แต่ว่าไม่มีปีกของตัวละครผู้หญิง มีแต่ของผู้ชาย หรือว่าจะเป็นเราเล่นตัวละครของผู้ชาย แต่ว่ามีแต่ปีกของผู้หญิงไม่มีของผู้ชายนะครับ ก็สามารถบั๊กใส่ได้โดยใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คือไปที่กันโซ แล้วก็เลือกปีกตัวนี้นะครับ แล้วกดสวมใส่แค่นั้นเลยนะครับ แค่นี้ก็จะสามารถใส่ของตัวผู้ชายได้แล้วนะครับ แล้วก็ title นะครับ title ตัวนี้จะเป็น title ที่บั๊กวิ่งนะครับ บั๊กวิ่งไวมากนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตัวนี้บั๊กวิ่งไวจริงๆนะครับ แล้วก็ของอื่นๆจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีอ่าเดี๋ยวนะ ผมลืมตัวนี้นะครับ เป็นปากนะครับ ของตกแต่งส่วนปากนะครับ ผมลืม อันนี้ก็บั๊กวิ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้คือบั๊กวิ่งนะครับ อันนี้ไม่บั๊กวิ่งนะครับ อันนี้คือบวกปกติเลยนะครับ ถ้าของบวกวิ่งอื่นๆ นอกจากนี้มีอะไรบ้างนะครับ จะมีเป็นตุ้มหูบวกวิ่งบวกสองนะครับ อันนี้บวกวิ่ง แล้วก็กางเกงที่บวกวิ่งห้านะครับ ที่จริงมันมีบวกวิ่งบั๊กวิ่งนะครับ แต่ว่าในนี้ผมไม่มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ title บั๊กวิ่งเราเอาไปแล้วใช่ไหม ที่เหลือก็จะเป็นพวกแท็กวิ่งบวกห้าไอ King of Glory ตัวเนี้ยผมไม่นับนะครับ ขอไม่นับแล้วกัน เอาแค่ที่แบบว่ามันหาเติมได้ก่อน ก็จะมีแท็กตัวนี้นะครับที่วิ่งบวกห้า แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของ Book of Sky นะครับ ตัวนี้เติมได้นะครับ วิ่งบวกห้าเหมือนกัน อันนี้ก็วิ่งบวกห้านะครับ วิ่งบวกห้า แล้วก็มีคัมภีร์ Sunflower Book นะครับ อันนี้วิ่งบวกห้าเหมือนกันนะครับ มันไม่ได้บั๊กนะครับ แล้วก็จะมีหลังตัวนี้นะครับที่บวกวิ่งเหมือนกันนะครับ ที่จริงหลังตัวนี้มันต้องไปอยู่ในส่วนของของตกแต่งส่วนหลังนะครับ แต่ว่ามันบั๊กมาอยู่ในช่องไอเทมด้านล่างนะครับ ก็ใส่แล้ววิ่งบวกสองนะครับ แล้วก็จะมีอ่าอะไรกันเซตตัวนี้ครับ จี จี ดับเบิลยู พี เซตนะครับ เมื่อใส่ครบ สาม ชิ้นจะได้วิ่งบวกห้าเพิ่มด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งสเปรย์มีท่าเต้น แล้วก็เอฟเฟกต์รอยเท้าครับผม แล้วก็ถ้าเราไม่มี title ตัวนี้นะครับ สงกรานต์ที่มันบั๊กวิ่งใช่ไหม ก็จะมีเป็น title ธรรมดาครับที่หาเติมได้นะครับ อย่างเช่น Leo นะครับ ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆตัวนี้จะบวกวิ่งห้านะครับ แต่มันไม่ได้บั๊กวิ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็บวกวิ่งห้านะครับ ก็หาเติมได้ แต่ดูดีๆนะครับ title Leo นะครับ มันจะมีในส่วนของโปรโมชั่นหน้าเว็บมันจะมีบวกสองกับบวกห้านะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยมันจะบวกห้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นบวกสองสังเกตได้ง่ายคือมันจะเป็นเหมือนเป็นหมวกทรงเห็ดนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบเหมือนขนสิงโตอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะบวกห้า แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะบั๊กวิ่งนะครับ คือแบบว่าไวมากๆนะครับผม แล้วก็สัตว์เลี้ยง มีสัตว์เลี้ยงบวกวิ่งด้วยนะที่มันบั๊กวิ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ น่าจะตัวนี้แหละนะครับ ที่เขาบอกว่าใส่แล้วมันบั๊กวิ่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าข้อมูลล่าสุดที่ผมได้รับมานะครับ น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่มันบั๊กวิ่งเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่าของที่ผมใส่มันมีอะไรบ้างทำไมมันวิ่งเร็วเหลือเกินนะครับ ก็จะมีมงกุฎ มีถุงมือ Dragon Area มีแว่นตาบั๊กวิ่งนะครับ อันนี้ไม่บั๊กบวกปกติ อันนี้บั๊กวิ่ง บั๊กวิ่ง บั๊กวิ่ง บั๊กวิ่งนะครับ แล้วก็แท็ก แล้วก็พวก Book of Sky Add Speed คัมภีร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วย ใส่แล้วคือวิ่งเร็วปูดปาร์ตเลยนะครับ แล้วก็ของอื่นๆนะครับที่บั๊กวิ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Undead King ตัวนี้วิ่งบวกหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่จริงมันบั๊กวิ่งนะครับ บั๊กวิ่งแบบใส่แล้วเร็วมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหน้ากากตัวนี้นะครับ หน้ากากตัวนี้ก็บั๊กวิ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีดอกกุหลาบสีแดงด้วยนะครับที่บั๊กวิ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ Pink Rose อันนี้คือบั๊กวิ่งนะครับ บั๊กวิ่งจริงๆ แล้วก็จะมีอ่าจะมีเป็นกางเกงที่บั๊กวิ่งด้วยนะครับ จะเป็นกางเกงนักเรียนสีแดง ตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาตัวก่อน อ่ะ ผมก็ขอยืมตัวหน่อยละกัน ใครก็ไม่รู้นะครับ กางเกงนักเรียนสีแดงนะครับ ทั้งกางเกงแล้วก็กระโปรงนะครับ ของตัวผู้หญิงผู้ชาย ตัวนี้คือบั๊กวิ่งนะครับ ใส่แล้วบอกเลยว่าวิ่งเร็วมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเสื้อวันแม่ด้วยนะครับ ที่วิ่งบวกสองนะครับ อันนี้ไม่บั๊กวิ่งนะครับ วิ่งปกติเลย แล้วก็ที่จริงมันจะมีเสื้อที่บวกวิ่งขายด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มีเสื้อวันแม่นะครับ เราสามารถซื้อได้นะครับ เป็นเสื้อ We Cheer Thailand นะครับ มีทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายเลยนะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกอาร์มติดแขนนะครับ อาร์มติดแขนที่มันบวกวิ่งนะครับ มันจะมีของ Gamer Extreme แล้วก็ตัวปกตินะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันจะเป็นติดแขน ไม่รู้ว่าผมมีหรือเปล่านะตัวเนี้ยเดี๋ยวผมดูแป๊บ อ่าไม่มีนะครับ เพราะว่าผมใส่ไอตัวนี้แทน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใน item mall แล้วกัน เผื่อว่ามันมี อ่ะ อาร์มติดแขน Gamer Extreme ตัวเนี้ยจะวิ่งบวกสามนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยต้องทำกิจกรรมภายในแอป Gamer Extreme นะครับ หาโหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับ แล้วก็มันจะมีอีกอันนึง ไม่รู้ว่าในนี้มีไหม ไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะผมต้องไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับว่ามันมีหรือเปล่า อ่ะ ยืมตัวหน่อยนะครับ ตัวใครก็ไม่รู้นะครับ อันนี้วิ่งบวกหนึ่งนะครับ ที่จะมีก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนอื่นๆถ้าเราไม่มีนะครับ เราสามารถซื้อในร้านค้าได้นะครับ ทั้งชุดเซ็ตแล้วก็ของตกแต่งที่บวกวิ่งนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นอย่างชุดเซ็ตตอนนี้นะครับ ก็ ให้หาชุดเซตเป็นเซตไฟก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเซตตัวนี้วิ่งบวกห้านะครับ ทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายเลยนะครับ แล้วก็ของตกแต่งส่วนหัวก็มีเขานี่แหละที่ซื้อได้นะครับของบักวิ่ง ส่วนพวกตานะครับ ก็จะเป็นแว่นตาตัวนี้ที่วิ่งบวกหนึ่งปกตินะครับ แล้วก็ปากตัวนี้วิ่งปกติ แล้วก็ถุงมือจะเป็นถุงมือตัวนี้นะครับ วิ่งบวกสองแต่ว่าถ้าจะใช้ผมแนะนำให้ซื้อไอเทมสลับปืนไวขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าถุงมือตัวนี้มันไม่มีคุณสมบัติสลับปืนไวนะครับ มันจะวิ่งแค่บวกสองอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใส่คู่กับปีกบางปีก เดี๋ยวนี้มันจะมีวิ่งบวกห้าสลับปืนไวขึ้นเปลี่ยนกระสุนไวขึ้นนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อไอเทมสลับปืนนะครับ ไอเทมสลับปืนที่ผมจะเอาให้ดูก็คือ ตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นนะครับ ถ้าสมมติว่าเรามีปีกที่มีคุณสมบัติสลับปืนไวขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่ๆไปก่อนนะครับ ก็คือเป็นของบวกวิ่งที่ขายในไอเทมมอลนะครับ ส่วนพวกนี้ก็สุ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แล้วก็โบบักวิ่งตัวนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนผมไม่มีว่ะ แต่ว่ามันมีแจกนะครับ ชิ้นส่วนสีม่วงนะครับ ลองไปหาดูคลิปกันก่อนนะครับ มีอยู่แล้ว ไม่น่าจะมีอะไรตกหล่นแล้วมั้งครับ น่าจะครบทุกอย่างแล้วแหละนะครับ พวกของบวกวิ่งบักวิ่งต่างๆนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันล่าสุดนะครับ เพราะว่าที่จริงมันมีของที่บักวิ่งแต่ว่ามันแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอไม่เอามาแล้วกัน แต่ว่าก็หยิบยกมาบางอย่างแล้วกันนะครับ ที่มันบวกวิ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกๆคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ